ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านนะครับผม พบกับก๊อตไฟฟ้าอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ได้มีกำลังใจ ทำคลิป อัปเดตงานให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ดูได้ติชมกันได้ครับผม ตัวนี้จะเป็นงานปาดผนังฝังท่อฝังบล็อกครับ ประมาณนี้ครับผม งานของช่างก๊อต ต่อไปขั้นตอน ปาดเสร็จก็ทำการแยก ห้องนี้ก็แยกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ห้องหนึ่งก็มีประมาณ ห้าจุด ครับผม ก็จะมีปลั๊กปลั๊กสาม เอ หนึ่ง ครับผม แล้วก็ สวิตช์ ครับผม ประมาณนี้ครับผม ห้องหนึ่งก็จะห้าจุดครับผม ครับติชมกันได้ครับผม งานของช่างก๊อต ขอคนละคอมเมนต์ครับผม ขำๆครับผม ไม่มาม่าปลากระป๋องนะครับผม ประมาณนี้ครับผม งานของช่างก๊อตอันนี้จะเป็นห้องที่สอง ก็เหมือนกันครับผม ห้องละห้าจุด ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นแอร์ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กับปลั๊กครับผม ครับต่อไปก็ห้อง หน้าห้องน้ำ ครับ ตัวนี้จะเป็นก่อนเข้าครัวสวิตช์ จะเป็นสวิตช์นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ สวิตช์ห้องน้ำครับผม พอดีแต่ละหลังก็ไม่เหมือนกัน บางหลังก็คล้ายกัน ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ปลั๊กตู้เย็น ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แล้วก็ปลั๊ก แล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กห้องครัว ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็มาอัปเดต งานไฟให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ ติชมกันได้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำอุ่น ครับ เพราะว่าช่างก๊อตไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผม ทำงานอย่างเดียว ทำคนเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็มากับลูกน้อง วันเดียว ครับผม ก็หลังจากนั้นลูกน้องก็ไม่มาเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปลั๊ก อันนี้ห้องนอนที่สามนะครับ เป็นห้องใหญ่กว่าเพื่อนนะห้องนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ ก็ นี่จะเป็นช่างหน้าหัวควยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ผม งานช่างก๊อตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวช่างก๊อตมาอัปเดตงานใหม่ๆให้ดูอีกทีนะครับผม ขอบคุณครับผม